ตอนเด็กๆทุกคนคงเคยคุยกับเพื่อนกันใช่ไหมว่าแต่ละคนถนัดมือไหน หรือเคยได้ยินเวลาในโทรทัศน์พูดถึงนักบอลนักมวย คนพากย์ก็จะแบบคนนี้เป็นนักเตะเท้าซ้าย หรือคนนี้เป็นนักมวยถนัดซ้าย มันก็เป็นคำถามปกติทั่วๆไป แต่เคยสังเกตป่ะว่าคนรอบๆตัวเราส่วนใหญ่ถนัดข้างไหน คำตอบคือคนส่วนใหญ่ถนัดข้างขวา และมีจำนวนมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่อัตราส่วนอวัยวะแขนขา มันควรจะออกมาเป็น ห้าสิบต่อห้าสิบ เพราะมันมีแค่ซ้ายกับขวาถูกปะ คืองี้นะด้วยความสงสัยเนี่ยมันก็เลยมีพวกนักวิทยาศาสตร์คิดค้นทฤษฎีต่างๆขึ้นมามากมาย ทั้งการควบคุมของสมอง ยีน หรือทฤษฎีที่ว่าโรงเรียนสมัยก่อน มักบังคับให้เด็กเขียนหนังสือด้วยมือขวา ทฤษฎีการถนัดซ้ายหรือขวาเป็นเพราะไขสันหลัง แต่หลักฐานที่บ่งชี้ความเป็นไปได้มากที่สุด คือการทำงานของสมองมนุษย์ สมองทั้งสองซีกควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายในซีกที่ตรงกันข้าม โดยศาสตราจารย์แคโรลีนสปรายแห่งมหาวิทยาลัยลาโทรบในนครเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ได้ไขปริศนาจากเรื่องนี้ว่า ด้วยผลการวิจัยมนุษย์ถนัดข้างขวามาตั้งแต่ยุคหินแล้ว จากหลักฐานการค้นพบวัตถุโบราณ และโครงกระดูก ที่มีร่องรอยของการใช้งานอวัยวะด้านขวามากกว่า ซึ่งสมองทั้งสองซีกจะมีความถนัดหรือความชำนาญพิเศษในการควบคุมทักษะต่างกันออกไป เช่นสมองซีกซ้ายควบคุมทักษะเชิงภาษาและการเคลื่อนไหวต่างๆ แต่สมองซีกขวารับผิดชอบในทักษะของการมองเห็น การกำหนดตำแหน่ง และกระบวนการทางปัญญาบางอย่างนั้น ถูกควบคุมโดยสมองซีกใดซีกหนึ่งเท่านั้น ถือว่าเป็นคุณลักษณะเด่นของมนุษย์กับการพัฒนาความสามารถเชิงปัญญา นี่แค่ซ้ายกับขวานะ ยังไม่รวมถึงคนที่ถนัดทั้งสองข้าง และนอกเรื่องกันสักนิด มันเคยมียุคสมัยหนึ่งที่คนถนัดซ้าย ถูกตีตราว่าเป็นคนบกพร่องทางร่างกายด้วย แค่เพราะเป็นบุคคลที่มีความถนัดจำนวนน้อยกว่าเท่านั้นเอง ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ทีนี้เข้าเรื่องกีฬากันหน่อยว่าเกี่ยวอะไร อย่างที่พูดไปข้างต้นคลิปว่า เรามักได้ยินกันบ่อยๆ นักบอลเท้าซ้าย นักมวยถนัดซ้าย หรือพวกฉายาที่อวยกัน เหมือนหลุดออกมาจากโปสเตอร์หนังนอกที่แปลเป็นชื่อไทย ซ้ายปีศาจ ซ้ายมหาปลัย ซ้ายบรรลัยกันอะไรพวกนั้น ที่ตั้งชื่อมหาเทพขนาดนี้ เพราะความน่ากลัว และความเก่งกาจที่วัดจากการดวลตัวต่อตัวกับคู่ต่อสู้เป็นส่วนใหญ่ คำถามคือถนัดซ้ายเล่นกีฬาเก่งกว่าถนัดขวาจริงเหรอ คำตอบคือไม่จริงซะทีเดียวนะ แต่ที่คนถนัดซ้ายมักเอาชนะคู่ต่อสู้ หรือทำให้คู่ต่อสู้รับมือได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล มวย ฟันดาบ หรือกีฬาต่างๆ เพราะความเคยชิน ลองคิดตามกันเล่นๆแบบนี้นะ จากข้อเท็จจริงด้วยสถิติ ประชากรบนโลกใบนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถนัดขวา และ สิบเปอร์เซ็นต์ ถนัดซ้าย หมายความว่าเมื่อผู้เล่นสองคน คนหนึ่งถนัดซ้าย อีกคนหนึ่งถนัดขวา กำลังดวลกันอยู่ คนถนัดซ้ายมักจะเอาชนะคู่แข่งได้ เพราะตลอดชีวิตของการฝึกซ้อม และการดวลกับคู่ต่อสู้ เขามักจะเจอคู่แข่งที่ถนัดข้างขวามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงจับทางได้ง่ายด้วยความเคยชิน ส่วนผู้เล่นที่ถนัดขวาส่วนใหญ่ก็เจอคู่ต่อสู้ หรือฝึกซ้อมกับคนถนัดขวา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อันนี้เราพูดกันด้วยข้อเท็จจริงด้านสถิติที่มันควรจะเป็นนะ ไม่พูดถึงเทคนิคส่วนบุคคล หรือความสามารถเฉพาะตัว อ๋อ เพิ่งนึกขึ้นได้มันเคยมีกระทู้ต่างๆมากมายของพ่อแม่ ที่กังวลว่ามีลูกถนัดซ้ายจะแก้ปัญหายังไงดี เพราะสิ่งของอำนวยความสะดวกส่วนใหญ่ทำออกมารองรับคนถนัดขวา และกลัวการเติบโตทางสติปัญญาช้ากว่าเพื่อนๆ ซึ่งถ้าคลิปนี้มีพ่อแม่ที่มีลูกๆถนัดซ้ายดูอยู่ จะบอกว่าไม่ต้องกังวลนะ เพราะเทคโนโลยีในปัจจุบันมันพัฒนามาไกลมาก และรองรับการใช้งานได้ทั้งซ้ายและขวา และลูกๆคุณอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จของโลก เพราะบุคคลที่ถนัดซ้ายส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จ ยกตัวอย่างให้ฟังนะ อย่างสตีฟ จ็อบส์ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก อริสโตเติล หรือนักดนตรีอย่างโมซาร์ท บีโธเฟน หรือศิลปินที่โลกต้องจารึกอย่างปิกัสโซ เลโอนาร์โด ดาวินชี แวนโกะ รวมถึงนักมวยชื่อดังอย่างออสการ์ เดลาโฮยา หรืออย่างนักฟุตบอลระดับโลกที่ถนัดเท้าซ้าย และพวกเรารู้จักกันดี เลโอเนล เมสซี่ ไรอัน กิก และอีกหลากหลายคน ล้วนถนัดซ้ายและไม่ได้บกพร่องต่อการพัฒนาการอะไรเลย ยังเป็นอัจฉริยะในสาขาที่ตัวเองถนัดด้วยซ้ำ และยังมีนักฟุตบอลที่ซ้ายผ่านตลอด ขวาก็ใช้งานได้ดี อย่างอาร์เยน ร็อบเบน ที่ถนัดเท้าซ้าย และเล่นได้ดีในการเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวา ด้วยสไตล์การเลี้ยงบอลตัดเข้ากลางและทำประตู แต่ถ้าพูดถึงเรื่องตำแหน่งของฟุตบอลที่จริงแล้ว ตำแหน่งที่มีคู่แข่งน้อยในสนามฟุตบอล ก็ต้องยกให้กับตำแหน่งแบ็กซ้ายกับริมเส้นฝั่งซ้าย เป็นตำแหน่งที่นักฟุตบอลเท้าซ้ายได้เปรียบ โดยแท็กติกการโจมตีจากด้านข้าง ผสมการเติมเกมบุกของแบ็กที่เรียกกันว่า overlapping อย่างนักบอลเท้าซ้ายยอดฝีมือของไทยก็ต้องยกให้อุ้มธีราทรบุญมาทัน ในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับทางฝั่งซ้าย แถมยังมีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะทั้งฟรีคิกและเตะมุม ก็ต้องอวยกันตรงๆว่าเก่ง เรียกว่าคนนี้คือนักฟุตบอลระดับเอเชีย หรือจะดูในรีโวลีกที่เพิ่งเปิดฤดูกาลเมื่อไม่นานมานี้ อย่างดาวรุ่งทีมชลบุรี เอฟ ซี ชานรงค์พรหมศรีแก้วที่เป็นตัวรุกเท้าซ้ายฝีมือเยี่ยม เทวินดีรมรำจากการท่าเรือ เอฟ ซี หรือศศลักษณ์ไหประโคนนักฟุตบอลสุดแกร่งของทีมชาติไทย ที่เพิ่งก้าวจากไทยลีกไปอยู่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ โดยฝีเท้าที่รวดเร็วดุดัน หรือกองหน้าดาวซันโวจากนครราชสีมาบาสด้า เอฟ ซี อย่างเดนิสมูริลโล ที่มีเท้าซ้ายยิงได้ทั้งแรงและคม จนผู้รักษาประตูหายใจหายคอไม่ทั่วท้อง ลูกฟรีคิกที่แสนอันตราย รวมถึงลูกโหม่งที่ทำประตูมาหลายต่อหลายครั้ง ด้วยข้อมูลที่พูดมาข้างต้นทำให้ปัจจุบันมีคนถนัดซ้ายจำนวนมากมาเป็นนักกีฬาอาชีพมากขึ้น ยกตัวอย่างนะมันมีช่วงหนึ่งที่คนถนัดซ้ายผันตัวมาฝึกเป็นนักมวยอาชีพ เพราะมันมีอัตราการประสบความสำเร็จในอาชีพมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะถนัดซ้ายหรือขวา หรือไม่ว่าจะได้รับพรสวรรค์อะไรมาก็ตาม ถ้าไม่ทำอะไรตามความฝัน ก็ไม่สามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อยู่ดี เพราะคนที่เราเห็นว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จต่างๆนั้น นอกจากการถนัดซ้ายแล้ว พวกเขามีชุดความคิดที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆต่างหาก ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยล่ะ และถ้าเจออะไรที่น่าสนใจก็จะเอามาเล่าให้ฟังในครั้งต่อๆไป